คุณรู้ไหมชีวิตวัยเรียนต้องเจอกับอะไรบ้าง ครูด่า โดนแฟนทิ้ง เพื่อนยืมไม่คืน ติดศูนย์ ครูด่า โดนแฟนทิ้ง เพื่อนยืมไม่คืน ติดศูนย์ แต่ก็ยังดีที่มีนี่ กระเป๋า Thinking รุ่น เจ เอ็ม แปดสี่หนึ่งสาม
กระเป๋าเป้ติงกินรุ่น เจ เอ็ม แปดสี่หนึ่งสาม ผลิตจากวัสดุคุณภาพเกรดพรีเมียม ทำให้
แข็งแรงทนทาน
กระเป๋ากันน้ำได้ เอาหยอก ทำความสะอาดง่าย ความจุขนาดใหญ่ สายสะพายปรับระดับสั้นยาวได้ ฟังก์ชันหลากหลายมาพร้อมช่องเสียบ ยู เอส บี สำหรับเสียบชาร์จแบตจากแบตเตอรี่สำรอง
สามารถหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ บี ทู เอส ทุกสาขา ไปเลย